ในบทถัดมานะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับงบการเงินกันนะคะ ว่างบการเงินเนี่ยมันมีกี่ประเภท มันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จุดสำคัญที่เราควรทำความเข้าใจเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าผู้ทำบัญชีบางท่านนะคะ อาจจะชินกับการบันทึกบัญชีนะ แต่ว่าไม่เคยจะทำงบการเงินเลยนะ ส่วนใหญ่งบการเงินเนี่ยมักจะให้ผู้ที่มีประสบการณ์ทำนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากทำงานให้มันครบลูปนะคะ มองเห็นภาพรวมของการทำบัญชีนะคะ เราแนะนำว่าทุกท่านควรจัดทำงบการเงินให้เป็นนะคะ แล้วก็ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยงบการเงินน่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เพราะว่าเรื่องยากที่สุดที่คุณทำเนี่ยมันผ่านมาแล้วก็คือการกรองรายการเอกสารต่างๆ การบันทึกบัญชีให้มันถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชีใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยงบการเงินเนี่ยมันก็เป็นผลลัพธ์จากการที่คุณสรุปผลจากการบันทึกรายการออกมาเป็นรูปแบบของงบการเงินเท่านั้นเองนะ สำหรับงบแรกที่เราจะคุยกันนะ ก็คืองบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินนะคะ ในอดีตนะคะ เราเรียกงบตัวนี้ว่างบดุลนะคะ ถ้าสังเกตดูนิดนึงนะ งบเนี้ยฝั่งสินทรัพย์จะเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของแล้วก็ผู้ถือหุ้น เขาก็เลยเรียกงบตัวเนี้ยว่างบดุลนะ แล้วตอนหลังเนี่ยเขามาเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นงบแสดงฐานะการเงินนะคะ เพื่อที่จะได้สื่อความหมายของงบตัวเนี้ยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากว่างบเนี้ยมันเป็นงบที่แสดงฐานะการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่งนะคะ ปกติมันจะเป็นณวันที่สิ้นงวด เช่น สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม อะไรแบบเนี้ย ซึ่งการแสดงฐานะของงบตัวเนี้ยมันจะบ่งบอกว่าเราจนหรือเรารวยนั่นเองนะ ณ วันนั้นนะคะ แล้วก็สมการพื้นฐานของงบตัวเนี้ยทุกท่านต้องท่องจำได้แล้วแน่นอนนะคะ ก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของนะคะ หรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะ อันเนี้ยก็คือเบสิกและคอนเซปต์ของงบแสดงฐานะการเงินนะคะ สิ่งที่ต้องจำก็คือว่ามันจะบอกความจนความรวยของกิจการณวันใดวันหนึ่งนะ และถ้าเราลองเจาะลึกลงไปในคำว่าสินทรัพย์ของงบการเงินตัวเนี้ย มันจะมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะ คำว่าสินทรัพย์เนี่ยก็คือทรัพยากรที่มันมีค่านะ อยู่ในความควบคุมของกิจการนะคะ ซึ่งเราคาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจจากทรัพยากรนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรนะ เช่นเงินสด เงินสดก็เป็นของเราอยู่ในความควบคุมของเรานะ เงินสดในอนาคตเราก็ไปใช้ได้ถูกปะ เงินฝากธนาคารก็ลักษณะเดียวกัน ลูกหนี้การค้าสินค้าคงเหลืออาคารรถยนต์ สิทธิทางการค้า ค่าลิขสิทธิ์สัมปทานต่างๆนะ สิ่งเหล่านี้ รวมกันเรียกว่าสินทรัพย์นะคะ ซึ่งการจัดแบ่งประเภทของสินทรัพย์เนี่ยมันมีสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนและไม่หมุนเวียนนะคะ การที่จะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนและไม่หมุนเวียนเนี่ยดูจากอะไรนะ ก็คือว่าดูจากช่วงเวลานะคะ ถ้าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยต้องเป็นสินทรัพย์ที่มันสามารถหมุนเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาคารนะคะ อายุการใช้งานเนี่ยเกินหนึ่งปีแน่นอนถูกไหม ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรต่างๆ อายุการใช้งานมันเกินหนึ่งปีแน่นอน เราได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจเกินช่วงเวลาหนึ่งปีแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะ ถัดมานะ ถ้าเจาะลึกในเรื่องของนิยามของหนี้สินนะคะ ก็คือหนี้สินเนี่ยมันก็คือสิทธิ์ของผู้เป็นเจ้าหนี้ที่มีต่อกิจการนะคะ ถือเป็นภาระผูกพันนะที่กิจการต้องชำระนะคะ แล้วก็จะต้องส่งมอบนะคะ ในอนาคตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหนี้การค้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย รายได้รับล่วงหน้าอะ บางคนถามว่า เอ้ย รายได้รับล่วงหน้าเนี่ย มันไม่ใช่สินทรัพย์เราหรอ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือหนี้สินเนาะ เนื่องจากว่าเรารับเงินมาก่อนใช่ไหมคะ แต่เรายังไม่ได้ให้บริการ ดังนั้นเรามีภาระผูกพันที่จะต้องบริการลูกค้าใน อนาคตนั่นเองนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ เป็นเรื่องของเงินเบิกเกินบัญชีเงินกู้หุ้นกู้ต่างๆเนี่ย อันนี้ก็คือภาระผูกพันที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หนี้สินก็เหมือนกับสินทรัพย์ เราแบ่งประเภทเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือหนี้สินหมุนเวียนและหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ หนี้สินหมุนเวียนดูง่ายๆเลยก็คือหนี้ที่ต้องชำระเสร็จภายในหนึ่งปีนะคะ แล้วก็สำหรับหนี้สินไม่หมุนเวียนก็คือหนี้ที่มีกำหนดชำระเกินกว่าหนึ่งปีนั่นเองนะคะ หนึ่งปีตรงนี้ดูจากตรงไหนก็คือดูจากวันที่ในงบการเงินนะคะ เช่น สามสิบเอ็ด ธันวา เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ก็คือวันที่สิ้นงวดนะคะ ถัดมาเป็นส่วนของเจ้าของนะ ส่วนของเจ้าของเนี่ยมันเป็นส่วนที่เหลือจากสินทรัพย์หักด้วยหนี้สินทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นสิทธิ์ของผู้เป็นเจ้าของที่มีต่อกิจการนั่นเองเนาะ ซึ่งมันก็จะต่างกันถ้าเป็นธุรกิจลักษณะห้างหุ้นส่วนจำกัดกับบริษัทจำกัดนะคะ ห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็จะมีสามส่วนหลักๆ ก็คือทุน ส่วนเกินทุน แล้วก็กำไรสะสมนะคะ ซึ่งสำหรับส่วนเกินทุนเนี่ย ก็คือการที่ หุ้นแต่ละคนชำระเกินมูลค่าของหุ้นส่วนนั่นเองเนาะ ในส่วนถัดมาก็คือบริษัทจำกัดนะ บริษัทจำกัดเนี่ยก็จะมีหุ้นสามัญส่วนเกินหรือต่ำกว่าหุ้นสามัญนะ แล้วก็กำไรสะสมเนี่ยเขาแบ่งเป็นจัดสรรเป็นสำรองกับยังไม่จัดสรรนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจ่ายเงินที่เป็น dividend นะคะ หรือว่าเงินปันผลเนี่ยจะต้องจัดสรรเงินที่เป็นส่วนของกำไรสำรองตามกฎหมายกำหนดนะคะ ก่อนที่จะจ่ายเงินปันผลได้นั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยความแตกต่างของ ห้างหุ้นส่วนและบริษัทจำกัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ในเรื่องของกำไรสะสมนะ แล้วก็เรื่องของทุนก็เช่นกันนะ สำหรับบริษัทจำกัดเนี่ยเขาจะต้องออกเป็นหุ้นนะคะ จำนวนกี่หุ้นมูลค่าหุ้นละกี่บาท แต่ว่าสำหรับห้างหุ้นส่วนเนี่ยเป็นจำนวนเงินที่เป็นทุนเลยนะ ทุน หนึ่งแสน บาท แบ่งเป็นคนละ ห้าหมื่น บาท และคนละ สองหมื่นห้าพัน บาทอีกสองคน อะไรประมาณเนี้ย ความแตกต่างกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องนี้นะคะ